สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tomahawk Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ carano chess นะครับเพื่อนๆ ก็โอเควันนี้ว่าจะมาเล่นเป็นคอมโบของไอตัว Norman แล้วก็อ่าแอบเอาฟอเอายัด Fallen เข้าไปสักสองตัวนะครับ ก็จะเป็น Norman หกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูนะครับ late game ตัวทีเด็ดก็คือตัวของเทนนะครับ ที่จะมาเป็นตัว damage หลักๆ แล้วก็ยืนชนได้นะครับ แต่ทีนี้ต้นเกมนะสิ่งที่สำคัญคือต้องหาพวก หาพวกไอ้อันนี้ให้มันเจอไง พวกฟลอเรนติโนอะไรแบบนี้นะครับ ตัวสำคัญนะครับ
Cloud. They are free to roam above the sea, and this story stays with me like a haunting melody. What do spirits say? What do spirits say in the darkest day? What do spirits say?
ต้นเกมก็คือแบบมันอาจจะต้องหาเงินสักหน่อยนะครับอาจจะเล่นแบบยอมแพ้สักหน่อยอะไรแบบนี้ไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังสู้ไม่ได้นะครับ ตอนต้นเกมนะครับ เดี๋ยวหาเงินสักหน่อยนะ แล้วเราค่อยไปพลิกทีเดียวนะครับ อ่ะก็ค้างไว้ที่ตัวของฮายาเตะสักตัวหนึ่งก็ได้เนาะไอเทมก็ถือว่าโอเคมาดีแล้วหนึ่งชิ้นแต่เก็บไว้ก่อนนะครับ สำคัญคือต้องหาตัวเอามาเอามาแบกนั่นเองนะครับ
There's something inside the water.
Norman ก็เป็นอีกคอมโบหนึ่งที่โหดนะแต่ว่าเล่นยากนิดนึงนะครับ
They are free to roam above the sea, and this story
อ่ะโอเคฆ่าได้หนึ่งตัวนะครับ อย่างน้อยก็เสียพลังชีวิตน้อยลงนี่แหละ
melody. What do spirits say? What do spirits say in the darkest day? What do spirits say?
อืม ตัวยังไม่มานะเพื่อนนะ เอาลงไปก่อนนะครับ ช่วงต้นเกมตัวไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าบางทีมันตัวมันยังไม่เข้าร่องเข้ารอยไง มันก็เลยทำให้เราแบบหายากตัวยากก็เลย ตัวไหนมีก็จับลงไปก่อนนะครับ มันแพ้อยู่แล้วแหละแต่อย่างน้อยขอให้ฆ่าเขาได้สักตัวหนึ่งก็ยังจะโอเคนะครับ โอ้แต่รอบนี้โดนเต็มนะครับ ฆ่าไม่ได้เลย อีกนิดก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่มันเป็นตัวที่ทำ damage วงกว้างนะครับ ลองหยิบมาไว้ก็ได้ นั่นแหละต้องหาเป็นเปต้ามานะครับตอนนี้ ตัวที่จะพอพลิกสถานการณ์ได้นะครับ อ่ะได้ไอเทมพลังงานก็ยังถือว่าดีอยู่นะ
The door to another dimension opens now!
What is my target?
The thrill of battle. It's all I have left.
What is my
ไม่ค่อยอยากกดสุ่มเยอะนะครับ บางทีถ้ากดสุ่มไปปั๊บเราไม่เจอพวกตัวที่เราจะใช้แบบนี้ เสียเงินเปล่าด้วยนะครับ อุ้ยดีนะ skill ใส่ฟลอเรนติโนได้ก่อน แต่ว่าก็ยังมีโอกาสทำให้เขาตีตีแล้วติดมึนนะครับนี่ อ่ะชนะคิดว่าชนะได้นะครับ โอเคว่าชนะได้คือการเก็บ save พลังชีวิตไว้ก่อนนี่แหละ เพราะว่า late game นี่โดนแน่ๆนะครับ late game ถ้าเราพลังชีวิตไม่เหลือนะครับ อืม ตัดเลือดก็จำเป็น หาตัดเลือดก่อนแล้วกัน อีกนิดมาก่อนนะ ก็ อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้ามันขายขาดทุนก็ไม่เป็นไร แต่ว่าเอามาแบกก่อนนะครับ ตัวไหนที่เล่นได้นะครับ นาคอส เห็นว่าอีกนิดขอให้ไม่ได้ใช้ skill นะครับ แรงนะครับตัวนี้ เพราะว่าเอาไว้มาจัดการพวกที่เขามีฟลอเรนติโน่ไง โอเคครับ เห็นว่าก็จะประมาณนี้แหละ เอามาจัดการเขานะครับ ไม่งั้นเราจะไม่ไหวเอานะครับ นี่ไงฟลอเรนติโน่มาแล้ว
The fragrance of romance is truly intoxicating. How I compare thee to a summer's day.
มันต้องเร่งรีบเร่ง speed ทีมขึ้นด้วยนะครับ เราต้องไปหาเทรนนะครับ เห็นปะพอแบบมันเข้าที่สักหน่อยมันก็จะเล่นพอเล่นได้นะ แต่ตอนต้นเกมคืออีกนิดนี่เป็นตัวที่แบก อีกตัวหนึ่งเป็นตัวแบกชั้นดีนะครับ แต่ว่าต้องมี item ให้มันสักหน่อยนะครับ ก็จะเซตประมาณนี้แหละ เซตต้นเกม เซตแบกทีมไปก่อนนะครับ จนกว่าเราจะเจอตัวทีเด็ดนะครับ เออแต่ว่าตัวมันไม่มาแล้วครับ ไม่งั้นก็ up level ขึ้นไปก่อนนะครับ โอเคเห็นไหมชนะได้นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการเก็บพลังชีวิตไว้นี่แหละครับ save save ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า late game ไม่รู้ว่าจะเจออะไรนะครับ ต้องหาตัวแบก
Magic pervades everything.
เห็นปะอย่างน้อยก็ยังได้เป็นเผ่าของไอ้พวกนี้มานะครับ เห็นปะก็ยังมี Fallen เอามาไว้แบบเป็นตัวตีแล้วตัดเลือดอีกสักหน่อยก็ยังดีนะครับ เปต้าก็รอให้มันชาร์จไปนะครับ มงกุฎก็ได้ไอ้พวกไอเทมที่บวกพลังงานด้วยก็ยิ่งดีนะครับ เออชิ้นนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
The fragrance of romance is truly intoxicating.
แต่ว่าก็เห็นได้ว่ามันก็จะชนะชนะเรื่อยๆอยู่นะครับชนะเรื่อยๆอยู่ ต้องรีบเร่ง speed ของการเงินนี่แหละครับขึ้นไปให้เร็วเลยนะครับ เออไอเทมเวทมนต์ ทีนี้จะเอาแค่ ซี ซี จากของมันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราย้ายไอเทมมาให้ที่เปต้าหมดเลยครับตอนนี้ เราจะแตะเกือบตายนะครับอ่าไปสะกิดสักหน่อยก็ตายแล้ว อ่าโอเคนะครับประมาณนี้แหละ อันนี้คือแค่เปต้าดาวเดียวนะครับแต่ถ้ามันหลายๆดาวมันก็จะเก่งขึ้นไปอีกนะครับ นี่หรือว่าจะทำเป็นเปต้าโอเมนนะครับ แล้วก็โวขาด ก็ได้นะครับ ก็จะได้แบบหลายๆแบบเลยนะครับ วาเลนติโน่แล้วซื้อไปก่อน
Hmm, the fragrance of romance is truly intoxicating.
นาคอส แต่ว่านาคอสมันก็ไม่ได้แบบจำเป็นเท่าไหร่นะ เพราะว่าเพราะว่าผมมีตรงนี้ไง เดี๋ยวเอาเป็นโอเมนดีกว่า โอเมนโบขาดนะครับ ถ้าถ้าตัวมันพอนะครับ อลิสนี่ซื้อไว้ก่อน เพราะว่ามันเป็นอันนี้ไง อลิสมันให้ให้มันเป็น Norman สามนะครับ ว่าเขาก็จะดูพลังตัดเลือดนะครับ อ่ารอบหน้าขึ้นเลเวลแปดได้นะครับตอนนี้
Master of the secret martial art.
โอเมนนี้ซื้อไว้ก่อนนะครับ ซื้อไว้ก่อน พยายามเล่นให้มันได้แบบคอมโบแบบให้มันลงตัวนะครับ แบบอย่างละนิดอย่างละหน่อยหยิบมาผสมกันนะครับ ก็ถ้าเผื่อตัวมันเหลือนะครับ เราก็หยิบมาผสมกันไว้ก่อนนะครับ
Goes wrong.
ฮีโร่แต่ละตัวจะมีความโหดในตัวของมันอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่ามันเป็นตัวต้นเกมหรือว่าตัว late game นั่นแหละ แต่ว่านี่โบขาดมา เดี๋ยวค่อยเอาเซนออกเนาะ ตอนนี้เอาไว้ก่อน หรืออาจจะไม่เอาโอเมนก็ได้นะครับ อาจจะเอาเป็นนี่แหละ เราก็เล่นเป็นฟลอเรนติโนกับกับเทนคู่กันไปเลยนะครับ เพราะว่าจะเล่นยังไงก็เล่น Norman หกอยู่แล้วไง หรือไม่ก็ฟลอเรนติโนไม่ต้องเล่นเราก็เล่นเป็นเทนเลยแล้วก็ขึ้นเป็นบัตเตอร์ไฟนะครับ เอาไว้เป็นเป็นตัวป่วนแนวหลังนั่นเองนะครับ มันเปลี่ยนได้หลายแบบนะครับ เดี๋ยวดูคอมฮีโร่ไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ว่าจะลงแบบไหนนะครับ นี่ไอเทมดีมาเลย แต่ว่าผมอยากให้เทนไง ลองสุ่มดูก่อน ไม่เจอนะครับ เอาไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อน หรือไม่ก็ขึ้น อ่ะ ขึ้นให้โบขาดเลยแล้วกัน ตัวนี้ยังไงก็ใช้ดีนะครับ ถึงจะมีหรือไม่ อุ้ยเกือบตายดีนะมันติดใช่ปะมีแอนเนตฮิลกลับมาด้วยนะ ตอนแรกก็คือติด support นะครับ นี่ไหวปะเนี่ย นี่ได้อยู่นะเพื่อน ดีหน่อยที่เทลนาร์เขาตีชานะครับ ก็เลยเสร็จผมนะครับ อืม เซนไม่ต้อง อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปก่อน ก็เลเวลเก้าเนาะ ก็จะอารมณ์มันได้เต็มหกแล้ว ผมก็จะสองตัวนี้ออกนะครับ อีกนิดกับกิลเดอร์ออกนะครับ แล้วก็จะได้เป็น Norman หกนะครับที่นี่ มันก็จะมีโอกาสที่จะสะท้อนเพิ่มมากขึ้นนี่แหละ รอบนี้น่า น่าจะแพ้ป่ะเพื่อน เฮ้ยแต่ก็ไม่แน่ใช่ปะ อ้าวเขาเหลือแค่ยอนตัวเดียว โอเคชนะได้นะครับ อู้แพ้ โอ้โห ยอนซอยรัวมากนะครับ ปิดสกอร์ไม่ลงนะครับ เราโดนเขาปิดเอง Fighter ถามว่าจำเป็นไหม ก็ไม่เท่าไหร่
Master of the secret martial art.
My time to shine! Lights is fleeting.
ก็โอเคครับว่าตัวก็ค่อยๆมาเรื่อยๆนะตอนนี้ ตอนนี้ก็เหลือเทนนี่แหละ เทนมาเติมลงในช่องว่างนะครับ แล้วก็เปต้านะครับตอนนี้ อ๋อนี่ Berserker งั้นเราก็เอาเป็นอดูอินนี่แหละ ก็ไม่ไม่น่าขายตัวฟอเรนทิ้งเลย แต่ไม่เป็นไร ผมลืมไปนะครับว่ามีเอเอมิลี่นะครับ เป็นส่วนเสริมของเผ่า Berserker นะครับ ลืมสนิทเลย นี่ก็ยังได้ fighter เหมือนเดิมนะตอนนี้ งั้นโอเมนก็ไม่จำเป็นตอนนี้เราขายทิ้งไปได้เลย
What is my target?
เทลนะก็ไม่ต้องนะครับ
What is my target?
เพื่อนเทนมา เก็บไว้ก่อนนะครับ เทน เทนเอาแทน แทนแรดแล้วกันนะครับ แรดไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันไม่มีพวกเผ่าของ battlemage มา มาร่วมด้วยไง เพราะว่ารอบรอบนี้ไม่ได้เล่นเป็น turn ของ battlemage นะครับ แรดก็ไม่จำเป็นนะครับ
Justice reigns supreme. Knights, to me! Justice reigns supreme.
ล็อกไว้ turn หน้าก็ได้ครับ ไม่ต้องหยิบก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยว item เหรอ มันก็ดีแล้ว เดี๋ยวรอดู item turn นี้ก่อนนะครับ ว่าจะได้ชิ้นไหนนะครับ ได้อะไรนะครับ จริงๆเทไม่ต้องใส่ item ก็ได้นะ ถ้ามันสามารถยืนทนไหว เพราะว่ายังไงมันก็ skill true damage สองพันห้าร้อย อยู่แล้วนะครับ แล้วก็บวกโบนัส damage อีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ห้าพันนะครับ แรงนะครับ ถ้ามันยืน ถ้ามันยืนไหวนะ หรือไม่ก็หา item เกาะให้มันสักชิ้นหนึ่งนะครับ ถ้าได้นะครับ จริงๆ เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ ว่าตัวไหนดี ถ้าถ้าเลือกไม่ได้ก็เทลนาร์ดนะครับ เทลนาร์ดตอบโจทย์นะครับ
The universe unfolds around me.
ตัวที่สิบ หรือไม่ก็โอ้แรดดีเลกไม่เป็นไรเอาเอาตามนี้แหละ
The universe unfolds around me. What is my target?
อ่ะ buff ให้เปต้าไปนะครับ มันเป็นตัวทำ damage แรงของเรานะครับ เห็นปะกองหลังตัวบางๆ พวก carry นี่หายแน่นอนนะครับ ถ้าโดนเปต้าชุดเดียวนะครับ เซตนี้มันต้องรอตัวละครสักหน่อยนะครับ แต่ถ้าตัวละครมาครบก็ยิงได้เลย แต่มันจะเศษตัวหนึ่งไง ผมว่าเอาเป็นเทลก็ได้นะครับ เทลก็ดีนะครับ เออ นี่เราชิ้นนี้ให้เทนดีกว่า ให้เทนไปคุกวงในนะครับ
Water is. I will see my destiny.
อื้อหือไม่ทัน โอ้โห นี่ใครโดนเข้าแล้วเห็นปะ ไอเทมสลับตำแหน่งมันก็เหมือนบางทีมันก็เหมือนดาบสองคมนะครับ แต่ว่าไอโวขาดผมไอเทมมันไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่ไง อืม ได้ทั้งโบขาดได้ทั้งเปต้านะครับ โบขาดก็มีโอกาสสามดาวนะครับ อ่ะ เราไว้เธอหน้าก็ได้เพื่อน จริงๆตอนนี้ผมว่ามันน่าจะจบก่อนแหละ มันไม่น่าจะได้หรอกสามดาว เอาไม่เป็นไรงั้นเรา เดี๋ยวผมจะขายโบขาดทิ้งนะครับ โบขาดเอาสองดาวก็เพียงพอนะตอนนี้ จะได้มีเงินซื้อตัวละครนะครับ แต่ว่าตอนนี้มีแววแพ้แล้วตอนนี้ ต้องบัฟตัวละครที่มีนะตอนนี้ ลุ้นลุ้นเปต้าสามดาวนะครับ ตัวนี้จำเป็นนะครับ ตัวนี้แรงนะครับ โอเคเพื่อนจบ อ่าจบเฉยเพื่อน อ่าโอเคจบแล้วนะครับเทิร์นนี้ เขาสลับตำแหน่งมาพลาดให้เราเองนะครับ จริงๆถ้าได้เปต้าสามดาวนี่จะแรงกว่านี้เยอะเลยนะครับ เพราะว่าแบบว่าขั้นขั้นของ damage มันก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อ่ะเพื่อนๆก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำในทางการเล่นเซตผสมนะครับ ระหว่าง Norman Norman Berserker แล้วก็ Fallen นะครับ เพื่อนๆลองหยิบไป test ดูได้นะครับเพื่อนๆนะ ถ้าชื่นชอบก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นคอมโบตัวไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย